ในมุมมองของพุทธศาสนาตัณหาหรือความอยากเป็นอุปสรรคของการมีความสุขแต่ในมุมมองของปุถุชนตัณหาหรือความอยากเป็นมรรคาของความสุข เพราะทัศนะที่ต่างกันอย่างนี้พุทธศาสนาจึงสอนให้หยุดความอยากแต่ชาวโลกส่วนใหญ่นั้นกลับชวนกันและกันไปวิ่งตามความอยากผลของการวิ่งตามความอยากทำให้ชีวิตมีแต่ความเหนื่อยเติมอย่างไรก็ไม่อิ่มไม่เต็มสุขภาพก็เสื่อมโทรมเร็วเพียงเพื่อนำมาสนองความอยากอันไม่รู้จบสิ้นส่วนผลของการหมดความอยากทำให้ชีวิตหายเหนื่อยอยู่ร่วมกับคนและสิ่งแวดล้อมอย่างเปี่ยมด้วยไมตรีจิตมิตรภาพการวางท่าทีต่อความอยากจะส่งผลต่อความสุขความทุกข์ในชีวิตของเราโดยตรงลองพิจารณาดูให้ดีว่าเราเป็นนายหรือเป็นทาสของความอยากกวีนิพนธ์ดลธรรมประจำวันนี้ก็คือความเอ๋ยความสุขใครใครทุกคนชอบเจ้าเฝ้าวิ่งหาแกก็สุขฉันก็สุขทุกเวลาแต่ดูหน้าตาแห้งยังแคลงใจถ้าเราเผาตัวตัณหาก็น่าจะสุขถ้ามันเผาเราก็สุขหรือเกรียมได้เขาว่าสุขสุขเน้ออย่าเห่อไปมันสุขเย็นหรือสุขไหม้ให้แน่เอ่ย